อาจารย์เชน
พี่น้องขอนแก่นที่หนองสองห้องส่งเสียงเฮดังๆต้อนรับอาจารย์เชนหน่อยเร็ว
เพื่อไทยทำได้
พี่น้องเบอร์เก้าเบอร์เก้าเพื่อไทยส่งเสียงเฮดังๆหน่อยแล้ว
เอาพี่น้องพี่น้องใครชอบวันนิวัฒน์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขอเสียงดังๆหน่อย
ขอเสียงพี่น้องขอนแก่น
น้ำท่วมครั้งใหญ่เดือดร้อนพี่น้องไทยปัญหาเหล่านี้ต้องหมดไป
ส่งอาจารย์เชนไปเป็นนายกคนที่สามสิบสามหน่อยแล้
ก็เพื่อเราคนไทย
ว
กำไรช่วยเกษตรกรไทยเต็มที่
พ่อแม่พี่น้องครับใครมีป้ายชูป้ายใครมีธงโบกธงใครมีมือตบมือ
ประกันพืชผลให้สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้จะไม่ต้องยากจนต่อไป
ใครมีเสียงส่งเสียงหน่อย
เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้
เพลงดังได้อีกเพลงมันขนาดนี้อย่าอยู่นิ่งเต้นได้เต้นเล
ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้
ย
ประเทศไท
ฝั่งซ้ายชูมือสูงๆโยกหน่อยแล้ว
ย เพื่อไทยทำได้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่
ฝั่งขวาฝั่งขวา
เพื่อพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
โยกหน่อย หน้าเวทีหน้าเวที
เพราะเพื่อไทยทำได้
พ่อแม่พี่น้องใครกาเพื่อไทยสองใบส่งเสียงหน่อย
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทย เบอร์เก้าว่าเออเออเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทย
ใครได้บัตรสีเขียวมา กาเบอร์หนึ่งให้วันนิวัฒน์แน่นอนขอเสียงหน่อยแล้
เบอร์เก้าว่าเออเออเพื่อไทยทำได้เร่งลดค่าไฟต้นทุนลดไปอุ่นใจ
ว บัตรสีชมพูเราจะกาเบอร์อะไร
คนจนต้องหายไปคนไทยต้องไร้จนจะไม่ต้องดิ้นรนต่อไป
บัตรสีชมพูเบอร์อะไร
ก็เพื่อเราคนไทยไม่ต้องกังวลใจสารเสพติดกำจัดได้
บัตรสีเขียวเราจะกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร
จะกวาดล้างให้สิ้นไปสแกมเมอร์ต้องเลิกไปทำให้คนไทยปลอดภัยเราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มี
เพื่อไทยกี่ใบ
ขอเสียงคนอยากส่งอาจารย์เชนเป็นนายกรัฐมนตรีหน่อยแล
ชีวิตที่ดีกว่านี้ ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัว้ชี้
ว
ประเทศไท
ขอเสียงชาวขอนแก่น
ย เพื่อไทยทำได้
ดังๆให้รู้ว่าวันนี้ขอนแก่นสิบเอ็ดเขตยกให้เพื่อไทยหมดเล
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ เพื่อพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
ย
เพราะเพื่อไทยทำได้
พี่น้องแปดกุมภานี้บัตรเลือกตั้งสองใบเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดขอเสียงคนกาเพื่อไทยสองใบหน่อยครับ
พร้อมเดินหน้าอีกครั้ง เพื่อความ
พี่น้องฝั่งขวาชูมือส่งเสียงหน่อยค่ะ
เพื่อไทยทำได้
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายขอเสียงหน่อย
ฝั่งซ้าย
ทำต่อไป
ข้างในข้างในส่งเสียงเฮดั
น้ำท่วมครั้งใหญ่เดือดร้อนพี่น้องไทย
งๆ
ด้านหลังอย่ายอมแขอเสียงหน่อยครับ
ปัญหาเหล่านี้ เพื่อเราคนไทยได้
งั้นขอเสียงกองเชียร์เบอร์เก้าหน่อยแล้
ช่วยเกษตรกรไทยเต็มที่ ประกันพืชผล
ว
บัตรสีชมพูเบอร์หยาง
จะไม่ต้องยากจนต่อไป
สีชมพูเบอร์หยาง
เราจะสร้างโอกาส
สีเขียวเบอร์หยาง
ได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้
อีหลีบอ อีหลีบอ
คะแนนที่
โอ้ยหักหลายหักหลาย
ประเทศไทย
อ้าวฝั่งซ้ายโยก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  ข้างใน
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่า
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
ข้างในชูมือเราโยกเลย
อ้าวโบกสะบัดธงไปพี่น้องขอเสียงต้อนรับอาจารย์เชนหน่อยครับ
ใครมีป้ายชูป้ายใครมีธงบอกธงสูงสูงเล
เพื่อไทยทำได้เร่งลดค่าไฟต้นทุนลดไปอุ่นใจ
ย
เอาพี่น้องห่อร้องตะร้องจะเชหน่อย
จนจะไม่ต้องดิ้นรนต่อไป ก็เพื่อเราคนไทยไม่ต้องกังวลใจสารเสพีติด
เอา ถ้าเพลงมันด
แล้วเต้นเต้น
ถ้าใจมันได้เต้นกันไปเลยพี่น้อง
จะกวาด ต้องเลิกไปทำให้คนไทยปลอดภัยเราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้
โอ้ ฝั่งซ้ายนี่โยกไม่หยุดฝั่งขวาอย่าแพ้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายโยกสะบัดเลย
ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ ประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ว่า ทำให้ไทยยิ่งใหญ่
พี่น้องครับใครมีป้ายชูป้ายสูงๆใครมีธงโบกธงใครมีเสียงส่งเสียงหน่อย
พี่น้องเลขาธิการพรรคเพื่อไทยประเสริฐจันทรรวงทองก็มา รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจักรพงษ์แสงมณีก็มา อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ก็มา
ไทยสู้จะ
ทั้งหมดมาหมดแล้วคะแนนมาหรือยังคะแนนให้มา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 
ขอเสียงคะแนนชาวขอนแก่นให้เพื่อไทยหน่อยแล้ว
รายงานสถานการณ์จากที่เกิดเหตุ ขณะนี้วัยรุ่นชาวขอนแก่นในวัยเจ็ดสิบกว่าคว้าอาจารย์เชนไปหอมแก้มเข้าให้แล้ว
ขอเสียงคนอยากหอมแก้มอาจารย์เชนหน่อยได้ไหม
ไม่ไทยยิ่งใหญ่ เลือกพรรคเพื่อไทย
พี่น้องครับช่วยกันส่งเสียงต้อนรับอาจารย์เชนดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ทำได้ เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทย
พี่น้องที่เคารพครับขณะนี้มองไม่เห็นหน้าอาจารย์เชนเห็นแต่ดอกดาวเรืองนะครับ
ใหญ่เพื่อไทยเบอร์เก้าว่าเออเออเพื่อไทยทำได้
เอาเฮ้หน่อย
เร่งลงมือ
ด้านซ้ายด้านซ้ายขอเสียงให้อาจารย์เชนหน่อย
ใหญ่
ด้านขวาด้าน ขวาขอเสียงหน่อยแล้
ไทยปัญหาเหล่านี้ต้องหมดไป
ว
อ้าวเฮแล้วเซิงต่อเซิงต่อ
ไทย ช่วยเกษตรกรไทยเต็มที่ ประกันพืชผลให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จะไม่ต้องยากจนต่อไป
เบอร์เก้าเบอร์เก้าส่งเสียงหน่อ
เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่า
ย
เพื่อไทยสองใบส่งเสียงหน่อ
นี้ ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้
ย
ประเทศไท
ไหนป้ายวันนิวัฒน์อยู่ไหนชูสูงสู
ย เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้
ง
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้
ป้ายเบอร์เก้าอยู่ไหนป้ายเบอร์เก้าอยู่ไหน
เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
พี่น้องครับรายงานสถานการณ์ฉุกเฉิน
เพื่อไทยทำ
ขณะนี้อาจารย์เชนโดนหอมแก้มอีกแล้ว
เพื่อไทยเบอร์
เมื่อโดนหอมแก้มหนักๆขนาดนี้
ทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่
นั่นหมายความว่าอาจารย์เชนได้ตกเป็นของคนขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว
ไทยทำได้เร่งลดค่าไฟต้นทุนลดไปอุ่นใจ คนจนต้องหายไปคนไทยต้องไร้จนจะไม่ต้องดิ้นรนต่อไป ก็เพื่อเราคนไทยไม่ต้องกังวลใจสารเสพติดกำจัดได้
ฝั่งขวาฝั่งขวา ขอเสียงหน่อ ย
จะกวาดล้างให้สิ้นไปสแกมเมอร์ต้องเลิกไปทำให้คนไทย
ตรงกลางตรงกลางขอเสียงหน่อยแล้ ว
ทาง
ฝั่ง
ปลอดภัย
ซ้ายทาง
ซ้าย
เราจะสร้าง
ซ้ายขอเสียงหน่อย
ให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้
อ้าวขอนแก่นหมื่นสองพันคนส่งเสียงดั
ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้
งๆ
ประเทศไทย
ชูมือเรา
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรค
โยกเล ย
พ่อแม่พี่น้องอยู่ป้ายสูงๆครับโบกธงเลยโบกธง
เพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
ส่งเสียงต้อนรับอาจารย์เชนหน่อยครับ
ไทยทำได้ไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทย
ขอนแก่นขอนแก่นใครเลือกเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อไทยสองใบแน่นอนส่งเสียงดังๆยา
เบอร์เก้า เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทย เบอร์เก้า
วๆ
เพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้เร่งลงมือทำต่อไป
ขอนแก่นขอนแก่นใครคิดว่าเพื่อไทยยกจังหวัดขอเสียงดั
น้ำท่วมครั้งใหญ่เดือดร้อนพี่น้องไทยปัญหาเหล่านี้ต้องหมดไป
งๆ
ขอนแก่นขอนแก่นใครว่าเพื่อไทยสิบเอ็ดเขตแน่นอนส่งเสียงหน่อยแล้
ก็เพื่อเราคนไทยได้คืนกำไรช่วยเกษตรกรไทยเต็มที่
ว
ประกันพืชผลให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จะไม่ต้องยากจนต่อไปเราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้
เบอร์หนึ่งส่งเสียงหน่อ ย เบอร์เก้าส่งเสียงหน่อ
ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้
ย ส่งเสียงเฮดังๆต้อนรับอาจารย์เชนหน่อยแล้
เพื่อไทยทำได้
ว
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่า เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
พ่อแม่พี่น้อง อีกอึดใจเดียวท่านจะได้เจอกับอาจารย์เชนยศชนัน
ก็เพื่อไทยทำได้
วงศ์สวัสดิ์
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทย
ตอนนี้ขอเสียงดังๆต้อนรับอาจารย์เชนอีกครั้งหนึ่
เบอร์เก้า เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทย
ขอเสียงดังๆใครอยากส่งอาจารย์เชนไปเป็นนายกคนที่สามสิบสามขอเสียงหน่อยแล้
เบอร์เก้า เพื่อไทยทำได้เร่งลด ทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทยเบอร์เก้า
ว
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทยเบอร์เก้า
ป้ายป้ายชูป้ายสูงสู ง
เพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้เร่งลงมือทำต่อไป
เอาครับพ่อแม่พี่น้อง
อะไรพี่น้อง
น้ำท่วมครั้งใหญ่เดือดร้อนพี่น้องไทยปัญหาเหล่านี้ต้องหมดไป
อ่ะขอเสียงเฮดังๆอาจารย์เช น
ก็เพื่อเราคนไทยได้คืนกำไรช่วยเกษตรกรไทยเต็มที่
พี่น้องใครมีเสียงส่งเสียงหน่อยแล้
ประกันพืชผลให้
ใครมีป้ายชูป้ายใครมีธงโบกธง
ว
ยากจนต่อไป
ใครมีเสียงส่งเสียงให้เต็มที่เล
เราจะ โอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่า
ย
พี่น้องคะขออนุญาตบันทึกภาพประวัติศาสตร์
นี้ พื้นแดนที่มีเธอเป็นตัวชี้
ใครมีป้ายชูป้ายใครมีมือชูมือสูงสูงพร้อมกับ
เพื่อไทยทำได้ ทำให้ไทยยิ่งใหญ่
ส่งเสียงเฮดั
เพื่อพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
งๆ ส่งเสียงเฮให้รู้ว่าวันนี้เพื่อไทย
เพื่อไทยทำได้
มัดใจคนขอนแก่นอยู่แล้
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทยเบอร์เก้า
ว ขอเสียงคนเลือกเพื่อไทยสองใบหน่อยแล้
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทย
ว
เบอร์เก้า เพื่อไทยทำได้เร่งลดค่าไฟต้นทุนลดไปอุ่นใจ
พ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงตบมือต้อนรับให้อาจารย์เชนอีกครั้งหนึ่งครั
คนจนต้องหายไปคนไทยต้องไร้จนจะไม่ต้องดิ้นรนต่อไป
บ
ก็เพื่อเราคนไทย
ครับ กราบเรียนทุกท่านนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ชื่นใจที่สุดในชีวิตเลยครับ กราบสวัสดีพี่น้องขอนแก่นทุกคนครับยศชนันมารายงานตัวอีกแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ เรามีความจำเป็นต้องสมัครสมานสามัคคีกัน แปดกุมภานี้หลายคนอาจจะมองแค่เป็นเรื่องของวันเลือกตั้ง พี่น้องครับแต่แปดกุมภานี้ได้คุยกับหลายๆคนมาแล้ว หลายคนมีความฝันและความหวัง จากหลายอาชีพ ความฝันเพื่อลูกหลานของเขา ความฝันวันนี้เพื่อให้ขอนแก่นเพื่อให้บ้านเมืองของเขาดีขึ้นพี่น้องครับวันนี้ผมพร้อมที่จะชูธงและเดินนำทางเปลี่ยนแปลงความฝันความหวังพี่น้องให้เป็นความจริงครับ แปดกุมภาทั้งสิบเอ็ดเขตขอนแก่นต้องแดงทั้งแผ่นดินได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ แล้วยศชนันจะกลับมาคารวะทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ วันนี้ไม่กล้าฝากตัวเป็นคนขอนแก่นเพราะฝากไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อกี้ก็ฝากอีกทีกันลืมขออีกทีได้ไหมฝากขอยศชนันเป็นลูกคนขอนแก่นตลอดเลยได้ไหม พี่น้องครับวันนี้ถึงกับผมเสียทรงเลย ปกติเซ็ตยังไงก็ไม่มีพลาดวันนี้รูปแล้วรูปอีกนะครับพี่น้องครับ อบอุ่นจริงๆวันนี้ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมีไหมครับเนี่ยยกมือหน่อยครับ ไม่แบ่งให้อาชีพอื่นเลยเหรอครับวันนี้ พี่น้องครับวันนี้ หากความฝันความหวังของเราไม่ทำให้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องดีขึ้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร และแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องขั้นตอนแรกแบบแรกคือเราต้องอยู่อย่างมีอิสรภาพพร้อมแก้หนี้ทั้งระบบครับพี่น้อง ที่ตบมือกันนี่คือเป็นหนี้เหรอครับ <laughs> พี่น้องครับแน่นอนสำหรับเกษตรกรพักชำระหนี้เกษตรกรสามปีเอาไปเลยครับพี่น้อง ต่อเนื่องครับมีหนี้เสียไหมครับใครมีหนี้เสีย ไม่มีเลย มีหมดพี่น้องหนี้เสีย สองแสน บาทจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดจบให้เลยครับพี่น้อง มีเพิ่มเติมกว่านั้นครับพี่น้องสำหรับคนอายุเกินหกสิบปีมีไหมครับวันนี้ หกสิบปีอยู่ข้างหน้าอายุน้อยนั่งข้างหลัง พี่น้องครับหกสิบปีในครั้งนี้เปลี่ยนใจยกมือได้นะครับผมเปลี่ยนใจยกมือได้เพราะหกสิบปีวงเงิน หนึ่งแสน บาทหนี้เสียปลดทันทีครับพี่น้อง กลับมาอยู่กับลูกหลานอย่างมีความสุขครับพี่น้อง พี่น้องครับนอกจากนี้หนี้นอกระบบ เราก็ต้องแก้ครับพี่น้องวันนี้หนี้นอกระบบน่ากลัวมากพี่น้องครับกลับมากู้ในธนาคารรัฐวงเงิน ห้าหมื่น ครับพ่อแม่พี่น้องอยู่อย่างปลอดภัยกว่าครับ ตอนนี้เกษตรกรแก้หนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคนทั่วไปแก้หนี้แล้วแน่นอนครับพี่น้องเราต้องไม่กลับมาเป็นหนี้อีกประกันกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกษตรกรครับพี่น้องครับรอบนี้ เอาไม่เอา โอ้พี่น้องครับกึกก้องเลยนะครับเอาหมดเลยนะพี่น้องทั้งข้าวทั้งอ้อยจะดูเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งสัดส่วนกำไรให้มีเรื่องมันมีเรื่องข้าวโพด พ่อแม่พี่น้องครับเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรามีประสบการณ์มาและพร้อมทำให้พ่อแม่พี่น้องทันทีครับ นอกจากนี้พวกเราก็ต้องจับจ่ายใช้สอยซื้อของและแน่นอนว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ก็เป็นนโยบายที่ดีนะครับพี่น้องแต่รอบนี้ขอกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งเพราะครั้งที่แล้วห้าสิบหลายคนก็ยังไม่มีเงินจ่ายครั้งนี้รัฐบาลเจ็ดสิบพ่อแม่พี่น้องสามสิบเอาไม่เอา เอาไม่เอา ถ้าเอาขอขอนแก่นสิบเอ็ดเขตเลยได้ไหม พี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นนโยบายหลักๆของพวกเราและจะทยอยเปิดออกมาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับหลายคนเมื่อกี้พี่เต้นณัฐวุฒิได้พูดไปแล้วทั้งผู้ป่วยติดเตียงทั้งคนที่ไม่สามารถมีรายได้ เราเป็นพรรคการเมืองที่หาเงินเป็นครับพ่อแม่พี่น้องและครั้งนี้ขอเจียดมาสักนิดหนึ่งสมทบ สามพัน ต่อเดือนได้ไม่ได้ ดำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของพ่อแม่พี่น้องและพร้อมประกาศทันทีว่าวันนี้คนไทยไร้จนแปดกุมภาพันธ์ครับพี่น้อง พี่น้องครับผมมีหลากหลายเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องฝากมา แน่นอนครับว่าครั้งนี้หลายคนบอกว่ารัฐบาลมีตังรัฐบาลหาเงินมาได้คุณจะดูแลอำนาจตัวเองไว้หรือเปล่าเราพร้อมประกาศทันทีครับพ่อแม่พี่น้องว่าเราจะลดอำนาจรัฐและคืนอำนาจสู่ท้องถิ่นคืนอำนาจสู่พี่น้องประชาชนให้ครับ และเรื่องนี้สำคัญยังไงครับพ่อแม่พี่น้องเรื่องทั้งน้ำประปาเรื่องของถนนหนทางต่างๆวันนี้ถ้าท้องถิ่นดูแลลูกหลานของเขาก็จะทำได้ดีกว่าส่วนกลางดูแลและนี่หมายถึงเรื่องของโรงเรียนหมายถึงเรื่องของสวัสดิการต่างๆและการประกอบการของ เอส เอ็ม อี ครับแน่นอนครับกองทุนพัฒนา เอส เอ็ม แอล สานต่อทันทีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับวันนี้จะมีปราศัยใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับและพวกเราทุกคนจะไปรวมตัวกัน และแน่นอนครับวันนี้ยศชนันมา จิตวิญญาณพรรคไทยรักไทยและสืบสานมาถึงพรรคเพื่อไทย วันนี้ยาเสพติดเป็นยังไงครับพี่น้อง ระบาดหนักใช่ไหมฮะ ถ้าระบาดหนักอย่างนี้สามเดือนจับให้หมดครับพี่น้อง ยาเสพติดไม่หมดไม่เลิกครับพี่น้องสแกมเมอร์ไม่หมดก็ไม่เลิกครับ ไอ้พวกทุนเทามาเอาเปรียบเราไม่หมดไม่เลิก คอร์รัปชันเอาออกไปให้หมด พี่น้องครับตอนนี้ทุกคนต้องสบายใจว่าเราจะทำทุกวิถีทางเรื่องยาเสพติดเรามีหนึ่งศูนย์บำบัด และในหนึ่งจังหวัดจะบำบัดคนที่เสพยาแน่นอนครับว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักการให้โอกาสคนคือสิ่งที่คนไทยต้องทำแล้วสร้างอาชีพให้เขากลับสู่สังคมให้ได้ ผมเน้นย้ำอีกทีครับพ่อแม่พี่น้อง ใครขายใครผลิตจับให้หมดครับรอบนี้ และถ้าหนีไปประเทศอื่นปิดด่านไม่ให้กลับมาแล้วครับ พี่น้องครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขอเป็นตัวแทนเชิญทุกท่านนะครับวันนี้เราเข้ามาคนเดียวไม่ได้นะครับขออนุญาตแนะนำพระเอกของเราในวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับเขตสิบเบอร์หนึ่งครับดร.ก๊อฟครับ พี่น้องครับรอบนี้อย่าให้พลาดนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีเสถียรภาพทางการเมือง และวันนี้ครับพี่น้องวันนี้มีอีกหนึ่งเขตนะท่านโกเมศมาไหม วันนี้มีทางปาร์ตี้ลิสต์ของเรานะครับมาเพิ่มเติมด้วยนะครับท่านประเสริฐนะครับ ท่านประเสริฐจันทรรวงทองครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับ คุณหมอเชิดชัยตันติศิรินครับ ท่านอดิศรเพียงเกต ท่านสุรชัยเบ้าจันยา เรียบร้อยนะครับ ตบมือพิเศษนะครับท่านระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์วันนี้มาให้เกียรติพวกเราด้วยวันนี้และที่สำคัญครับพ่อแม่พี่น้องส่งยศชนัน วงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีครับ เมื่อกี้ลืมแนะนำท่าน อ๋อคุณแม่นะครับคุณรัตนาพรสมบูรณ์ครับพี่น้อง ครบเสร็จสับเรียบร้อยเลือกพรรคเพื่อไทยรอบนี้ทั้งคนทั้งพรรคได้ยศชนันเป็นนายกรัฐมนตรีของคนขอนแก่นคนที่สามสิบสามครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
เพราะเพื่อไทยทำได้ พร้อมเดินหน้า อีกครั้ง เพื่อความหวังของประเทศไทย ถึงเวลา
ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
นี่แหละครับนายกของพวกเราคนต่อไปนะครับ มามาฮอดบ้านฮอดเฮือนเฮาครับบ่ธรรมดานะครับเมื่อนี้ถือว่า เป็น ผู้ที่จะนำพาประเทศไทย ไปสู่ความสำเร็จหมดความยากจนครับพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องทุกๆหัวใจขอบคุณทุกพี่น้องทุกๆดวงใจด้วยความจริงใจด้วยความเคารพนะครับพี่น้องครับ